ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคน ให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ ตี 5 ถึง 7:30 น.ของทุกวัน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 เป็นวัน ที่ 22 ของค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่ 4 จัดกันระหว่างวันที่ 8 พฤศจิกายนถึง 5 ธันวาคม 2563 โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะสานพลังกัน นะ เราก็จะได้ติดตามเนื้อหาสาระกันต่อไป นะ ฉากหลังเนี่ยจะไว้อะไรใครยังไงนะฮะ ไม่มีปฏิภาณเลย สื่อเบื่อเบื่อ มีปฏิภาณบ้างสิ ตอนไม่มีใครตายตอนนี้แม่ เขาคงอยากจะสื่อสารนะว่า พระจันทร์ที่นี่สวยงาม ก็ไม่ได้ดูกาละอะไร ไปตกภพอะไรอยู่สื่อ ตกภพไว้อะไร อ้าวว่าไปเรียนรู้ไปสื่อ บางทีเขาก็ไปตกภพอะไรของเขาอยู่เหมือนกัน มันควรเปลี่ยนแล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่แววไวที่จะเปลี่ยน นะ มันก็มีภาพอะไรอะไร งานไว้อะไรใครก็ค่อยเอาสีดำๆมาสีนั้น นะ ก็ต้องเปลี่ยนบ้างเนาะ อาจารย์ใส่เสื้อสีดำมานะ ทีแรกก็ไม่ได้คิดเอ้ามันไปไว้อะไรใครใส่แต่เสื้อสีดำมา เป็นเสื้อกันหนาวมีสีดำมาออกทีวี นะ ก็เลยต้องมีเสื้อสีเหลืองซ้อนเข้ามาด้วยก็ยังดี ไปมาเลยปรับดีกว่านะ เราพอมีอีก2ตัว เสื้อเรามีใครพูดนี้ก็อย่าเอามาเยอะนะโอ้โหใส่ไม่ไหวนะ ไม่ไหวไม่ไหวอย่าไปเอามาเยอะนะพูดไปเงี้ยมีเสื้อแขนยาว จริงๆตอนนี้ที่ใส่มี3ตัวมันมีสีดำนะมันใช้ตะลุยได้ดีเวลามันไปตะลุยงานนะใส่สีค้ำๆดำๆสีดำสีน้ำเงินอะไรเงี้ยตะลุยดีมันไม่เปื้อนมันต้องเอาชุดไม่เปื้อนไว้ด้วยเหมือนกันนะ มันก็ มีตัวเนี้ยมีสีเทาๆมีสีเทาก็มีสีเขียวอีกอันหนึ่งเนี่ยเขาจัดสรรไว้นะ พี่น้องเราจัดสรรมาให้จริงๆมีเยอะกว่านั้นนะแต่สละออกมา มันไม่ไหวใส่ไม่ไหว มันเยอะนะ ก็เลยต้องรีบประกาศบอกไว้ก่อนว่า บอกมี3ตัวนี่เดี๋ยวคอยดูเธอเดี๋ยวมาเป็น10 20เลย ใส่กันไม่ไหวไม่มีที่เก็บกันเลยนะไม่เอาไม่เอานะ เอาพอประมาณนี้แหละเอาประมาณ 2-3 ตัวเวียนๆนี่ก็เอาละว่านะเท่านี้ก็พอแล้วละเรา นะ ก็เอาประมาณนี้แหละชุดนะเสื้อก็เหมือนกันนะมีสีเหลืองกับสี อะไรสีน้ำเงินสีอะไรนะเอาไว้ลุยๆงาน สีเหลืองก็เอาไว้ออกงาน สีน้ำเงินก็เอาไว้ลุยงาน เพราะมันต้องลุยมันเปื้อนนะมีวันหนึ่งมันก็น่าลืมนะใส่สีเหลืองไปตะลุยตม ขึ้นมารู้ซักออกไม่ออกเลยไม่รู้ นะตมเละเทะหมดเลยนะเพราะว่าไปตะลุยตมอ่ะนะ นั่นเขาเรียกว่าไม่รู้จักใช้ อะไรนะเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับกาละ เนี่ย เราก็เป็นเหมือนกันนะไม่เหมาะสมเหมือนกัน นะ ว่าแต่สื่อเขาเราก็เป็นเหมือนกัน นะก็เอาว่าไปก็นะอะไรก็เศร้าเยาแย่ไปงั้นแหละนะ ต่างสอนไปด้วยต่างก็เศร้าเยาแย่ไปด้วย นะการเรียนรู้ร่วมกันไปนะมีอะไรพลองๆเราก็บอกกัน นะก็ว่ากันไป นะ ช่วยกันไปปรับกันไปนะตามภาษาพวกเรานะ พากันพัฒนากันไปให้รู้จักสมมุติโลกตามสมควรนะ จริงๆเราก็ไม่ติดยึดหรอกเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรอะไรของพวกเรามีชุดไหนเราก็ใส่ของพวกเราไป หรือว่าเรื่องอะไรอะไรหลายอย่างเราก็ไม่ได้ติดได้ยึดหรอกนะพอเราล้างความติดยึดได้แล้วไม่ติดไม่ยึดแล้วอะไรก็ได้แล้ว นะล้างความติดยึดได้แล้วต่อไปก็ต้องเรียนรู้สมมุติโลก นะเราอยู่กับโลกจะช่วยเหลือโลกก็เรียนรู้สมมุติโลก นะว่า มี พฤติกรรมทางกายวาจา ใจเราได้อยู่แล้วกายวาจาอย่างไรนะองค์ประกอบต่างๆนะจัดสรรอย่างไรนะจึงจะ นะมันเป็นประโยชน์ที่สุดในโลกอะไรก็เท่าที่เราทำได้เป็นไปได้ ก็ทำกันไป ก็รู้จักสมมุติโลกด้วยเหมือนกัน ทำงานกับโลกก็ต้องรู้จักสมมุติโลก นะเป็นปาสาธิกะอาการน่าเลื่อมใสนินมีสองมิติหนึ่งตัวในเลยนี่เราชำระกิเลสได้เราทำความดีได้ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนได้ นะ แต่อันที่สองคือ การประมาณปาสาธิกะนี่สัพปริสธรรม เป็นการประมาณสองอย่างในโลกใบนี้ มันมีเรื่องสภาวะที่เราพ้นทุกข์ได้จริงกำจัดกิเลสพ้นทุกข์พ้นชั่วได้จริง ผาสุกได้จริงผ่องใสได้จริง นะแล้วอันนั้นนะแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นได้จริงมีความสามารถจริง อันนั้นก็นั่นแหละคือ ปาสาธิกะในส่วนที่เป็นเนื้อในที่มันจะเป็นคุณค่าประโยชน์ เป็นความผาสุกเป็นศักยภาพในชีวิตของเรา นะ ในส่วนที่นี้เราอยู่กับโลกที่จะให้เป็นประโยชน์กับโลกได้สูงสุดเราก็จะต้อง รู้จัก การประมาณสัพปริสธรรม7มหาประเทศ4อันนี้เป็นเรื่องของการประมาณละ นะ การประมาณว่า มันจะต้อง ปฏิบัติกายวาจาใจปฏิบัติกายวาจาหรือองค์ประกอบใดๆนะ จัดสรรองค์ประกอบต่างๆให้มันเป็นประโยชน์ต่อโลกมากที่สุดอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนนี่เราชำระกิเลสเราได้จะว่าไปจริงๆเนื้อกันที่เราชำระกิเลสได้เป็นประโยชน์ตนส่วนประโยชน์ท่านนี่ก็เป็นการประมาณ กายวาจาให้พอเหมาะหรือองค์ประกอบต่างๆจัดสรรให้พอเหมาะที่จะเป็นประโยชน์ ในแง่เชิงต่างๆนะต่อมนุษยชาติมันก็มีสองส่วนนี่แหละเรียกว่าปาสาธิกะมีอาการน่าเลื่อมใสที่อยู่ในวรรณะเก้า นะวรรณะเก้า นะสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเจริญที่สุดประเสริฐที่สุดมีคุณค่าประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นคือวรรณะเก้าเป็นวรรณะเป็นความสูงส่งของชีวิตที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ประเด็นปาสาธิกะ นะปาสาธิกะจึง วรรณะเก้าจึงรวมนะวรรณะเก้าเข้าไล่มันแต่ นะสุภละเลี้ยงง่ายสุโปสะบำรุงง่ายอปิชะมักน้อยกล้าจนสัมตุถิสันโดษใจพอ นะ สันเลขะขัดเกลา ทูตะกำจัดกิเลสมีศีลเคร่งกำจัดกิเลสได้จนมีศีลเคร่งได้อย่างสบายๆทูตะ ปาสาติกะนี่แหละมีอาการน่าเลื่อมใสนี่แหละเรากำจัดกิเลสได้นี่แหละ แล้วก็จัดสรรองค์ประกอบต่างๆสื่อสารกายวาจา ใจเราได้แล้วใจเราชำระกิเลสชำระทุกข์ได้แล้วทำสมดุลให้กับชีวิตตัวเองได้แล้วนี่คือส่วนที่ประโยชน์ตน ให้ประโยชน์ท่าน ปาสาติกะก็คือทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นแหละ นะมันครบประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นี่ก็ประโยชน์ท่านก็ทำได้ดีนะทำประโยชน์ท่านก็ต้อง จัดสรรองค์ประกอบกายวาจาก็ให้พอเหมาะใจเราได้อยู่แล้วละเมตตาอุเบกขา นะเคารพศรัทธาเมตตาอุเบกขา เรามีครบเคารพศรัทธาในส่วนดีเมตตาอุเบกขาในส่วนด้อย ที่เหลือก็เป็นศิลปะ ศิลปะนะที่เหลือก็จะเป็นประโยชน์ท่านก็เป็นศิลปะในการช่วยเหลือผู้คนแหละนะเป็นศิลปะในการช่วยเหลือผู้คนก็ต้องใช้สัพปริสธรรม7นะ สัพปริสธรรม7มีอะไรธรรมัญญุตา ธรรมัญญุตารู้ธรรมะ <coughs> รู้ความเชื่อมโยง ของปฏิจจสมุปบาทต่างๆความเชื่อมโยงเหตุและผลต่างๆนะธรรมัญญุตา อะไรอีกรู้อัตถัญญุตาอัตตัญญุตาอัตถัญญุตาอัตถะ รู้สาระประโยชน์ จะให้เกิดสาระประโยชน์อะไรในคราวนั้นคราวนั้นจะเกิดสาระประโยชน์ได้แค่ไหนแค่ไหน แง่ไหนเชิงไหนแล้วก็อัตตัญญุตาก็รู้ตน รู้ตัวตนว่า ชำระกิเลสอะไรไปได้บ้างแล้ว เหลือกิเลสเท่าไหร่หรือหมดไป หรือยัง กิเลสหมดไปหรือยังก็รู้อัตตัญญุตานี่รู้ตัวตนแล้วก็รู้บารมีของเราที่เกิดมาในชาตินี้ จะ มีฤทธิ์เดชหรือว่ามีความสามารถในการเชื่อมโยงเกื้อกูลช่วยเหลือใครได้แค่ไหนใครยอมรับเราแค่ไหนอย่างไรนะก็ต้องรู้ นะ นี่แหละมัตตัน อะไรนะเมื่อกี้ อัตตัญญุตา ตัวตน นะอัตตัน อัตตานั่นแหละนะรู้อัตตารู้ตัวตนของตน รู้บารมีของตนว่าทำอะไรได้แค่ไหน นะแล้วก็มี มัตตัญญุตาการประมาณในทุกเรื่องแหละการคิดพูดทำ นะจัดสรรองค์ประกอบต่างๆการแต่งแม้แต่แต่งเนื้อแต่งตัวหรือจัดสรรองค์ประกอบต่างๆทุกอย่างก็เป็นศิลปะ นะเป็นศิลปะที่เราจะคิดพูดทำให้เป็นประโยชน์ที่สุด นะเป็นอย่างไร นะการคิดพูดทำที่จะเป็นประโยชน์ที่สุด <coughs> ต่อทั้งตนเองผู้อื่นนะ นั่นแหละ เป็น มัตตัญญุตา จากนั้นเป็นอะไรกาลัญญุตา กาละ รู้กาละอันควรกาละแต่ละกาละนะมันจะมีองค์ประกอบที่เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามีกุศลอกุศลที่เปลี่ยนตลอดเวลาต้องแววไว กาลัญญุตาเนี่ยแปลว่าต้องแววไวที่จะตรวจสอบกุศลอกุศล นะของตัวเองของผู้อื่นในปัจจุบันและพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเพราะมันจะมีเหตุการณ์ตรวจสอบนะเหตุการณ์ภายนอก แล้วก็ตรวจสอบภายใน ตรวจสอบภายนอกภายในกาลัญญุตาแต่ละกาละแต่ละกาละแต่ละเสี้ยววินาทีนี่ทุกอย่างไม่เที่ยง นะต้องพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา นะแววไวฟุบนะต้องมุทุแววไว กาลัญญุตา อะไรต่อไปอีก นะ ปริสัญญุตา นะปริสัญญุตานี่ปริแปลว่ารอบๆมาแล้วนะรอบๆรู้หมู่คนรู้สิ่งแวดล้อมรอบๆปริสัญญุตา นะรู้หมู่คน นะต้องรู้หมู่คนรู้ สิ่งแวดล้อมต่างๆองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะที่เราจะได้ประมาณการกระทำได้ถูก นะ และข้อสุดท้ายปุคคลปโลปรัญญุตารู้บุคคลเฉพาะตัวบุคคลล่ะ เป็นอย่างไรเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรกับเฉพาะตัวบุคคลนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็เป็น นะสัพปริสธรรม7นั่นแหละเป็นปาสาธิกะเป็นอาการน่าเลื่อมใส ปาสาธิกะอาการน่าเลื่อมใส นะ มันมีทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ครบพร้อม นะ เป็น วรรณะเก้าข้อที่7ข้อที่8อะไรเอ่ยนะวรรณะเก้า นะอปัจจยะไม่สะสม นะไม่สะสมกิเลสไม่สะสมสิ่งที่ เกินความจำเป็นของชีวิต สิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิตพยายามสละออกสละออก นะ เก็บไว้เท่าที่จำเป็นกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุดเก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่ไม่ฝืดเคืองเท่าที่จะเหมาะควรเท่าที่จะไม่ฝืดเคือง ที่เหลือก็ ใช้ศิลปะในการเสียสละออกไปช่วยเหลือผู้อื่น ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะก็ไม่สะสม นะ ทั้งวัตถุข้าวของภายนอก นะทั้งแม้แต่ร่างกายของเราก็อย่าไปสะสมสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต สะสมไปเรื่อยเลยนะพวกอะไรนั่นเนี่ย ไม่มีอปัจจยะและพวกสะสม พวกปัจจยะ พวกปัจจยะพวกสะสม ไม่อปัจจยะ สะสมเรื่อยเลยนะบางทีแหมพุงพลุยเชียว นะ โอ้ยไม่เข้าท่าอะไรนะ ไปสะสม สะสมสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่ไม่จำเป็น เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตนะ ในร่างกายก็อย่าไปสะสม แม่ โทษภัยต่างๆนะ ในจิตวิญญาณก็อย่าไปสะสมกิเลสอย่าไปสะสมอกุศล นะให้มีแต่กุศลกุศลเข้าไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ อะไรนะข้อสุดท้ายวรรณะเก้า วิริยารัมภะปรารภความเพียรยอดขยันนะ ปรารภความเพียรยอดขยันนะเพียรนะ ใครอยากจะสัมผัสความเพียรก็มาภูผาฟ้าน้ำ นะแต่ต้องมีคุณสมบัตินะถึงจะมาได้นะไม่มีคุณสมบัติไม่รับ <laughs> นะ มานะเดี๋ยวจะพาทำนะ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามค่อยกินข้าวก็ได้ นะลองดูสิ <laughs> เอาบางวันหรอกไม่ต้องเอาทุกวันหรอกนะ <laughs> เป็นบางวันก็ได้ นะ 2-3 ทุ่มทำงานไป นะ บางทีก็ 4-5 ทุ่ม ถ้ามันจำเป็นนะถ้ามันไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นหรอกนะ พอเบอร์ไป นะแล้วมันจำเป็นก็ทำหรือพอทำได้ก็ทำ นะปรารภความเพียรยอดขยันอะไรที่เพียรได้นะรู้เพียรรู้พักกันแหละเพียรในขีดที่เรา ลำบากแต่ก็ ไม่ทรมานเกินนะถ้ามันไม่ทรมานเกินก็ทำไปถ้ามันทรมานเกินก็พอ นะก็รู้เพียรรู้พัก นะวิริยารัมภะปรารภความเพียรยอดขยันเนี่ยก็ขยันลดกิเลสขยันทำกุศลทำสิ่งที่ดีงามที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาตินะเมื่อ ประโยชน์ตนนี้ได้แล้วเราขยันที่จะ ชำระกิเลสตนขยันที่จะทำให้มันเกิดสมดุลขึ้นในชีวิตของตน นะที่เหลือก็ขยันช่วยเหลือผู้อื่นอย่างรู้เพียรรู้พักเท่านั้นแหละ นะวิริยารัมภะปรารภความเพียรยอดขยัน องค์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความเพียรพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ องค์เป็นที่ตั้งแห่งความเพียรก็มี5อย่าง นะใครจำได้องค์เนื้อแท้ความเพียรองค์เป็นที่ตั้งแห่งความเพียรก็คือว่า ให้เพียรในองค์ประกอบ5ประการนี้แหละชีวิตจึงจะพ้นทุกข์5ประการนี้แหละ มีอะไรบ้างถ้าโดยย่อ เอาโดยย่อไปเลยก็แล้วกันหนึ่งเคารพความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า สอง ทำสมดุลร้อนเย็น ทำสมดุลร้อนเย็นให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย สาม มีสัญชาตญาณคนตรงนะเป็นคนซื่อสัตย์มีสัญชาตญาณคนตรงสี่ เพียรในการละอกุศลทำกุศลนะมีเขาเรียกว่ามีกำลังใจมีความบักบั่นมั่น มีความวิริยะอุตสาหะในการละอกุศลทำกุศลห้า อะไรเอ่ย นะมีปัญญาในการชำแรกชำระกิเลส นะให้พ้นทุกข์อย่างถูกต้อง นะ <coughs> มีปฏิภาณปัญญา ในการชำระกิเลส นี่แหละ เป็น ที่ตั้งเป็นวรรณะเก้าอันนี้เป็นที่ตั้งแห่งความเพียรห้า ที่จะทำให้ ที่เรียกว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรเพียรอันนี้แหละและชีวิตจะพ้นทุกข์ได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ท่านไปด้วยประโยชน์ตนตนพ้นทุกข์ประโยชน์ท่านก็ได้ไปด้วย โอ้วรรณะเก้านี่ปฏิบัติสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยสุดยอดคนเลยสุดยอดคนเลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลที่น่าสรรเสริญที่สุดเลย วรรณะเก้านี่คือ บุคคลที่น่าเคารพยกย่องสรรเสริญ เพราะเป็นบุคคลที่มีความประเสริฐ นะมีคุณค่ามีประโยชน์ ต่อตนเองต่อผู้อื่น นะ เป็นผู้ที่ผาสุก เป็นผู้ที่พ้นทุกข์สร้างความพ้นทุกข์ให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น นะเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ ต่อตนเองต่อผู้อื่นจึงเป็นผู้ประเสริฐที่ควรยกย่องสรรเสริญเรียกว่าวรรณะเก้า <coughs> นี่แหละ นะก็ฝึกฝนนะเราก็ได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนะก็ปฏิบัติมาปฏิบัติมาปฏิบัติวรรณะเก้าเนี่ยโหสุดยอดจริงๆ ปฏิบัติให้ดีให้ถูกตรงความหมายครบสมบูรณ์แบบนี่ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว อย่างในอินเดียเขามีวรรณะสี่มีกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรใช่ไหมมีวรรณะสี่ทั่วๆไปเขาก็มีชนชั้นวรรณะใช่ไหม คนผิวดำผิวขาวอะไรเนี่ยอเมริกาเขาก็มีชนชั้นวรรณะเขานะโอ้โหผิวดำผิวขาวเหยียดกัน นะหรือมีชนชั้นวรรณะอะไรต่างๆที่เขามีชนชั้นวรรณะกันนะ โอ้ชนชั้นวรรณะกันแง่นั้นเชิงนี้แง่นั้นเชิงนี้ นะเหยียดกัน นะเป็นชนชั้นวรรณะ <coughs> ต่างๆนานาแง่นั้นเชิงนี้ นะคนรวยคนจนอะไรก็ลำว่ากันไป นะแต่ของพระเจ้าเนี่ยท่านบอกเราก็มีวรรณะเหมือนกันนะว่างั้นนะ มีวรรณะเก้าท่านว่างั้น <laughs> เรานี่มีวรรณะเก้า ไม่ว่าใครมาจากชนชั้นวรรณะไหนสามารถเป็นวรรณะสูงสุดได้ ใครมาจากชนชั้นวรรณะไหนสามารถมีวรรณะสูงสุดได้คือวรรณะเก้า ใครจะมาจากชนชั้นไหนก็ตามจะมาจากทาสมาจาก อะไรกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร เป็นทาสเป็นพ่อค้าเป็นผู้สอนความรู้เป็น ผู้บริหารระดับต่างๆจนถึงผู้บริหารประเทศชาติสามารถที่จะมีความสูงส่งในชีวิตด้วยกันได้ทั้งหมดเรียกว่าวรรณะเก้า นะท่านก็อธิบายวรรณะเก้าของท่าน นะว่าเนี่ยสิ่งที่สูงส่งที่สุดในชีวิตที่ทุกชีวิตสามารถไขว่คว้าได้ นะก็เรียกว่าวรรณะเก้า นะ อย่างนี้เป็นต้นนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ นะ ตอนท่านตรัสวรรณะเก้านี่เดี๋ยวเราลองดูนะท่านอาจจะจริงๆพระเจ้าเจตนาจะที่จะ ปลดแอกมนุษย์จาก ชนชั้นวรรณะที่ ติดกรอบอยู่ใน นั่นแหละวรรณะสี่นะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร นะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเจริญไปได้มากกว่านั้นอย่างเงี้ยท่าน พาปลดแอกเลยพา อะไรนะพาเป็นประชาธิปไตยนะพาปลดแอกพาเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเลยของพระพุทธเจ้า เลิกทาสนะเลิกทาส เลิกทาสเลิกชนชั้นวรรณะ เลิกชนชั้นวรรณะเลยมาเป็นวรรณะเก้าเลยใครก็เป็นวรรณะเก้าได้หมด